สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดูการติดตั้งกล่อง MR1 นะครับในรถรุ่น MSX นะครับอ่า สังเกตเลยที่แรกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับ มองจากคอรีดขึ้นมานะครับอ่า อันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กเดิมนะครับติดหัวฉีด เราก็ทำการบีบกิฟนะครับค้างไว้แล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ นี่ปลั๊กเดิมนะครับของรถนะครับ ต่อไปนะครับ ทางร้านนะครับจะมีปลั๊กให้สองตัวนะครับอ่าทีนี้ครับเราเอาตัวเมียของร้านนะครับ ไปเข้าที่หัวฉีด แล้วกดให้ดังแป๊กนี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะเอาเข้าที่ปลั๊กหัวฉีดนะครับ ที่เราชักออกมา เราก็เสียบเลยครับ กดให้ดังแป๊ก โอเค ต่อไปนะครับเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ อันนี้ผมเดินสายไปแล้วนะ ตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้นะครับอ่า จะมีเซ็นเซอร์ ที พี เอส นะครับ ตรงนี้อ่า ให้เรานะครับทำการถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับอ่าส่วนมากนะครับจะเป็นเส้นกลางนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่นะครับปาวาน แอล อี ดี MSX นะครับจะติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับ เราก็นำเส้นสีเหลืองนะครับของร้านเข้ามาจำตรงนี้นะครับอ่าจำแล้วก็หาอะไรพันให้แน่นนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กกลับเข้าไปครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวไปดูฝั่งคอยไฟนะครับ ว่าติดตั้งยังไง อ่าครับผมฝั่งนี้ก็คือฝั่งคอยไฟนะครับอ่าสังเกตเลยก็คือตรงคอยไฟนะครับ Honda นะครับ จะมีขั้วสีเขียวตรงนี้นะครับอ่า เราก็ชักปลั๊กออกมานะครับ และสังเกตนะครับที่ ที่เขี้ยวคอยนะครับ มันจะมีรูนะครับอ่าเราก็นำสายเส้นสีน้ำเงินนะครับ ปอกสายให้ยาวหน่อยนะครับ แล้วก็สอดเข้ารูเข้าไปนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ สอดเข้ารูแล้วก็พันไว้นะครับ พันรอบไว้ แล้วก็นำปลั๊กเดิมนะครับ เสียบกลับเข้าไปนะครับ เสียบทับไปเลยนะครับ อ่ากดให้แน่นนะครับ แค่นี้ครับ ต่อไปก็เป็นเส้นสีดำนะครับ เดี๋ยวมาดู เส้นสีดำผมก็จะให้เข้าขั้วแบตนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าใครสายไม่ถึงก็สามารถเข้าที่น็อตแข้งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เป็นกาวนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะเข้าขั้วลบนะครับ เส้นสีดำนะครับ แล้วก็นี้ตัวกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการติดตั้งของ MSX นะครับ อ่าอยากได้รุ่นไหนก็สามารถทักสอบถามได้นะครับ อ่าครับผม ฝั่งนี้ก็คือฝั่งคอยไฟนะครับ อ่า สังเกตเลยก็คือตรงคอยไฟนะครับ Honda นะครับ จะมีขั้วสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ชักปลั๊กออกมานะครับ และสังเกตนะครับที่ ที่เขี้ยวคอยนะครับ มันจะมีรูนะครับ อ่า เราก็นำสายเส้นสีน้ำเงินนะครับ ปอกสายให้ยาวหน่อยนะครับ แล้วก็สอดเข้ารูเข้าไปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ สอดเข้ารูแล้วก็พันไว้นะครับ พันรอบไว้ แล้วก็นำปลั๊กเดิมนะครับ เสียบกลับเข้าไปนะครับ เสียบทับไปเลยนะครับ อ่ากดให้แน่นนะครับ แค่นี้ครับ ต่อไปก็เป็นเส้นสีดำนะครับ เดี๋ยวมาดู เส้นสีดำผมก็จะให้เข้าขั้วแบตนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าใครสายไม่ถึงก็สามารถเข้าที่น็อตแข้งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เป็นกาวนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะเข้าขั้วลบนะครับ เส้นสีดำนะครับ แล้วก็นี้ตัวกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการติดตั้งของ MSX นะครับ อ่า อยากได้รุ่นไหนก็สามารถทักสอบถามได้นะครับ